เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ ปีนี้ปีใหม่นะครับ ปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่กลับบ้านนะครับหลายท่านกลับบ้านมากลับไปหาครอบครัวไปชาร์จแบตหรือว่าพลังดีๆก็ขอให้มีพลังใจแล้วก็พลังกายในการทำงานนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่ามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ตอนแรกครูโด่งก็ไม่มีหรอก พอไม่มีเราก็ประกาศรับซื้อพอเรารับซื้อไปก็มีคอมเมนต์ตอนที่ประกาศไปนะครับก็มีคอมเมนต์ว่าเราไม่ซื้อจริงบ้างอะไรบ้าง นั่นก็คือเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 ครูโด่งบอกได้เลยนะครับมีหลายเหรียญนะครับครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมมีการนำออกมาขายแบบปะปาย ปี 2533 นะครับใครมีเหรียญ50 สตางค์โดยเฉพาะปี 2533 ครูโด่งรับซื้อนะครับถ้าเกิดมีก็ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นี่ครับผมสำหรับเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 สำหรับเหรียญที่ครูโด่งเคยบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะ เหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ หลักร้อยหลักพัน หลักหมื่นหรือหลักแสนต้องมีความพิเศษในเหรียญเองไม่ว่าจะเป็นพศหายาก หรือว่า เป็นลักษณะพิเศษมีความพิเศษในเหรียญ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับต้องบอกว่า คือ เจ็บคอ แล้วก็ไอเนี่ยมาอยู่2 เดือนและเดือนกว่าๆนะครับ ก็แต่ก็ยังทุเลาลง ไม่ให้มีการเสียเวลาดูเลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อก็คือเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 นี่ครับผมเหรียญนี้นะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาดูเลยนี่นะครับนี่คือเหรียญพระเศียรตรง เห็นไหมนี่คือเหรียญพระเศียรตรงใครมีเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับพระเศียรตรงครูโด่งเห็นมีหลายเหรียญแล้วนะพระเศียรขวางก็มี พระเศียรขวางก็มีนะครับเนี่ย ปี 2533 เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เพื่อนๆพี่น้อง พลาดโอกาสนะครับใครมีเหรียญ50 สตางค์นะครับปี 2533 จับเหรียญดูหมุนดูถ้าเป็นพระเศียรตรงทักทายเข้ามาได้นะครับส่วนราคาเราก็มาพูดมาคุยกันเนาะ เนี่ยนอกจากปี 33 ปีพศอื่นรับอยู่ไหมรับนะครับแต่ของครูโด่ง เห็นปี 33 2533 เหรียญ50 สตางค์มีเยอะมีหลายเหรียญแล้วครูโด่งก็เชื่อว่าหลายคนไม่ทราบว่าเนี่ย จับเหรียญแบบนี้นะครับแล้วหมุนดูถ้าเป็นพระเศียรตรงหลายคนไม่รู้ว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญ นี่ครับผมวันนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับเหมือนเดิมไม่อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเสียเวลาในการทำงานนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ปี 2533 พระเศียรตรง ใครมีทักทายเข้ามานะครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.